Hot Issue นะครับประเด็นสำคัญที่เราหยิบมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมก็รัฐบาลไทยกำลังจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทวันนี้ผมก็เลยหยิบยกตัวเลข หนึ่งหมื่น มาคุยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นเรื่องของประชากรโลกที่กำลังจะเพิ่มขึ้นแตะ หนึ่งหมื่น ล้านคนในวันข้างหน้านะครับกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะมีผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจแล้วก็ เรื่องของต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับโลกของเรากำลังมีประชากร หนึ่งหมื่น ล้านคนอะไรจะตามมาบ้างโลกจะแบกรับประชากร หนึ่งหมื่น ล้านคนไหวไหมนะครับวันนี้ผมหยิบข้อมูลจากนิเคอิเอเชียมาเล่าให้ฟังนะครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมเมื่อเดือนที่แล้วที่เองนะครับก็เป็นเขาว่าเป็นเดือนที่ตรงกับวันประชากรโลกนะครับเขาบอกว่ามนุษย์กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางประชากรครั้งใหญ่นะครับข้อมูลล่าสุดจาก World Population Review แล้วก็ Worldometer นะครับเขาระบุว่าปัจจุบันนะโลกมีประชากรอยู่ที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านคนนะครับสหประชาชาติคาดการณ์ว่าประชากรโลกจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าพันแปดร้อย ล้านคนภายในปี สองพันห้าสิบ และจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านคนภายในปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับปัจจุบันอินเดียแซงหน้าจีนขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะครับอินเดียมีประชากรประมาณการล่าสุดที่เขาระบุไว้ว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านคน ขณะที่จีนมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคน ก็เรียกว่าอินเดียมีประชากรมากกว่าจีนราวๆประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนั่นเองนะครับการเปลี่ยนแปลงทางประชากรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ทำให้เกิดคำถามว่าโลกของเราพร้อมที่จะรองรับประชากรจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านคนหรือยัง แล้วรองรับได้ไหมนะครับเขาบอกว่าทวีปเอเชียซึ่งมีประชากร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ยจะต้องแบกรับภาระหนักจากการเติบโตของประชากรโลกครั้งนี้นะครับการเติบโตทางประชากรเนี่ยแม้ว่าจะกระตุ้น เศรษฐกิจในเรื่องของการอุปโภคบริโภคได้นะครับแต่มันก็เป็นดาบสองคมนะครับเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นนะครับความตึงตัวที่มีผลต่อทรัพยากรและก็โครงสร้างพื้นฐานก็จะมีผลกระทบไปด้วยนะครับการเติบโตแบบก้าวกระโดดของจำนวนประชากรโลกเนี่ยส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมีความทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเขาบอกว่ามีประชากรประมาณ เจ็ดร้อย ล้านคนในโลกที่มีรายได้ต่อวันต่ำกว่า สองจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะครับซึ่งถือเป็นเกณฑ์ความยากจนขั้นรุนแรงที่ธนาคารโลกระบุเอาไว้นะครับเมื่อจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นตัวเลขดังกล่าวก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยหากการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่สอดคล้องกับการขยายตัวของประชากร มันก็จะมีผลกระทบตามมานะครับเมืองต่างๆของเอเชียหลายแห่งกำลังเกิดวิกฤตที่อยู่อาศัยอย่างรุนแรงขึ้นอย่างเช่นในทาราวีนะครับซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในมุมไบของอินเดียนะครับอันนี้ทุกคนเคยทราบกันดีนะครับเขาบอกว่า ธาราวีเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ มีประชากรเกือบ หนึ่ง ล้านคนอาศัยอยู่บนพื้นที่เพียง สองจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตรนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความต้องการอย่างเร่งด่วนสำหรับที่เรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ ทีนี้ถ้าประชากรโลกมีคน หนึ่งหมื่น ล้านคนเนี่ยอะไรจะตามมาบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระบบการดูแลผู้สูงอายุจะมีปัญหาตามมานะครับ ปัจจุบันเขาบอกว่ามีผู้สูงวัยเนี่ยที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านคนนะครับ องค์การสหประชาชาติคาดการณ์ว่าตัวเลขดังกล่าวจะพุ่งสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อการดูแลระบบสุขภาพของของประชาชนสูงอายุนะครับ แล้วก็มีผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็ระบบสังคมนะครับ ระบบการดูแลสุขภาพในประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศเนี่ยเกินกำลังความสามารถอยู่แล้วนะครับ ในปัจจุบันการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เขาคาดการณ์ว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะมีการขาดแคลนถึง สิบแปด ล้านคนภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในประเทศที่มีรายได้น้อยแล้วก็ประเทศปานกลางนะครับ ผลกระทบต่อมาประการที่สองคือเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ไม่เพียงพอนะครับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้การขยายตัวของเมืองมันเร็วขึ้นโดยเฉพาะในเอเชีย สหประชาชาติคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันสามสิบ โลกจะมีมหานคร สี่สิบสาม แห่ง ซึ่งมีประชากรมากกว่า สิบ ล้านคน ส่วนใหญ่อยู่ในภูมิภาคกำลังพัฒนานะครับ ขณะนี้เนี่ยยกตัวอย่างโตเกียวเนี่ยซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ขณะนี้เนี่ยในโตเกียวมีประชากรถึง สามสิบเจ็ด ล้านคนนะครับ มหานครที่กำลังพัฒนาและกำลังขยายตัวตามมาก็คือนิวเดลี มุมไบ แล้วก็เมืองทากานะครับ เมืองเหล่านี้เติบโตเร็วมากนะครับ มีประชากรเพิ่มขึ้นเร็วมาก เร็วกว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับได้นะครับ การขยายตัวของเมืองโดยไม่ได้วางแผนเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดสลัมเพิ่มขึ้นที่อยู่อาศัยจะไม่เพียงพอ แล้วก็บริการสาธารณะต่างๆเนี่ยจะรับภาระมากเกินไปนะครับ เรื่องของการวางแผนการวางผังเมืองเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตนี้ เขาคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันสามสิบ จะมีผู้คนราว สามพัน ล้านคนที่ต้องการที่อยู่อาศัย รวมถึงความต้องการด้านโครงสร้างพื้นฐานในเมืองนะครับ ผลที่ตามมาในเวลาเดียวกันก็คือการย้ายถิ่นฐานของประชากรมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเมืองใหญ่ๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะในอินเดียนะครับ ยกตัวอย่างเมืองนิวเดลีเนี่ยมีประชากรเพิ่มขึ้น สองแสนแปดหมื่นสามพัน คนในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เรื่องของการการย้ายคนการอพยพย้ายเมืองนะครับ อย่างเช่นในเมืองทากาก็เช่นกันนะครับ มีประชากรย้ายเข้าไปในเมืองนะครับ เพื่อประกอบอาชีพนะครับ เมืองทากานี้ส่วนใหญ่ก็มีประชากรอินเดียย้ายเข้าไป ส่วนใหญ่ก็มีรับรับจ้างทำอาชีพสามล้อขับสามล้อนั่นเองนะครับ ประมาณร้อยละสี่สิบห้านะครับ ผลที่ตามผลกระทบที่ตามมาในเรื่องที่สามคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ การเติบโตของจำนวนประชากรเนี่ยแน่นอนว่าพอประชากรเพิ่มมากขึ้น การอุปโภคบริโภคก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งมีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ความต้องการทรัพยากรธรรมชาติที่เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วย การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินก็จะมีความรุนแรงมากขึ้น ความต้องการใช้ที่ดินก็จะเกิดมากขึ้น ผลที่ตามมาที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือการพัฒนาอย่างรวดเร็วของมหานครใหญ่ๆที่ตั้งอยู่บนชายฝั่ง อย่างเช่นจาการ์ตาในอินโดนีเซีย โฮจิมินห์ซิตี้ในเวียดนามเนี่ยส่งผลให้เกิดแผ่นดินทรุดตัวอย่างรุนแรง ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นนะครับ ผลกระทบในเวลาเดียวกันก็จะเกิดการแย่งชิงทรัพยากรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แน่นอนว่าประชากรเพิ่มมากขึ้น ความต้องการทรัพยากรเพื่ออุปโภคบริโภคต่างๆก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็ลดลงอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะครับ เขาบอกว่า ภายในปี สองพันสี่สิบ เนี่ยคาดว่า สามสิบสาม ประเทศจะเผชิญกับภาวะการขาดแคลนน้ำเพื่อการบริโภคอย่างรุนแรงเลยนะครับ สถานการณ์การขาดแคลนน้ำเนี่ยก็จะเป็นข้อกังวลตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการแย่งชิงทรัพยากร แล้วก็เกิดปัญหาในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ได้ในวงกว้างนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับผลที่ตามมาก็คือเรื่องของการจ้างงานครับ อันนี้แน่นอนเลยนะครับ ข้อมูลของยูเนสโกเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีเด็กเยาวชนและวัยรุ่นประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านคนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็เรื่องของการจ้างงานเนี่ย ก็จะต้องรองรับประชากรที่กำลังเติบโตมากขึ้นนะครับ เขาบอกว่าจะต้องมีการจ้างงาน จะต้องมีการสร้างงานเพื่อรองรับเนี่ยประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านตำแหน่งในปี สองพันห้าสิบ นะครับ ต้องสร้าง ต้องสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อรองรับ ทีนี้ตัว Goldman Sachs เองเขาบอกว่าเรื่องของการจ้างงานเนี่ยมันมี เอ ไอ เข้ามา ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะเข้ามาแทนที่งานประจำของคนประมาณ สามร้อย ล้านตำแหน่ง ตรงนี้เป็นจุดที่เน้นย้ำให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องฝึกทักษะให้กับคนใหม่ๆประมาณ หนึ่งพัน ล้านคนนะครับ ภายในปี สองพันสามสิบ ก็เรียกว่าจะต้องมีคน หนึ่งพัน ล้านคนเนี่ยต้องได้รับการฝึกทักษะใหม่นะครับ เพื่อรองรับการมาของเทคโนโลยีนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ World Economic Forum เขาก็ประมาณการว่าหากไม่มีการศึกษาหรือมีคุณภาพในการสร้างโอกาสการทำงานเนี่ยเรื่องของการให้ความรู้การอบรมต่างๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นหายนะทางประชากรได้นะครับเราก็ทิ้งท้ายเอาไว้ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า สิ่งที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงประชากรที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็นำมาซึ่งโอกาสในการสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆได้นะ ก็หลายประเทศจะต้องร่วมมือกันสิ่งสำคัญคือเราจะต้องมีการลงทุนในด้านการสร้างงานลงทุนในด้านตัวบุคลากรถ้าคุณไม่ลงทุนเกี่ยวกับตัวบุคลากรหรือหรือตัวตัวบุคคลเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่จะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าคนที่จะทำให้เกิดเกิด ผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันจะกลายเป็นภาระแทนนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาระบุเอาไว้นะครับไม่งั้นอาจจะเป็นระเบิดเวลาที่เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับประชากรโลก หนึ่งหมื่น ล้านคนที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับ